14 Pro Max
เฮ้ย
เธอรู้ได้ยังไงว่าเขาเล่นยังไงเนี่ยฮะเธอมาเล่นของเรา วันนั้นเราทิ้งไว้นะ เราจะบอกให้มามีเราจะแจ้งเลย
ว่า
วันนั้นนะ เราทิ้งไว้มีคนเปิดหน้าจอการ์ตูน YouTube ทิ้งไว้เราถามว่า
ที่ไหน
ใครเอาของเราไปเล่นที่อยู่ที่บ้านคุณย่า แล้วคุณย่าบอกว่า จะมีใคร สามน้อยนี่เราไปเอาของดีไปเล่นหรือเปล่า
ฮะ
เฉยไม่ตอบ
มันไม่ได้เอาไปไม่เอาไปเล่น
แล้วทำไมมันมีการ์ตูนโผล่อยู่
มันน่าจะเต็มขนาด
จอน
เอ๊ะคุณยาย
เธอนี่
2 ปีแล้วเนาะ ที่เราไม่ได้ไปกินปูดูกินปู อะไรนะ กินปูอะไรนะ
กินปูดูเครื่องบินของพี่นุ่นไงจำได้ไหม
ไม่ใช่ กินปูที่แหลมสิงห์
กินปูเอามาเลยลูกเอามาเลย160เองนุ่นสบายมากเดี๋ยวป๋าจ่ายเอง ขีดละ160พี่นุ่นสั่งมาตัวหนึ่งป๋าได้เป็นลม 2,000 กว่าบาทกินปูดูเครื่องบิน จำได้เลยที่ร้านอะไรนะมันมีร้านอะไรนะ
ไม่รู้ที่สุวรรณภูมิ
ที่สุวรรณภูมิอะร้านอะไรไม่รู้กินปูอะไรฟันอะไร ฟันอะไร
น้ำนม
ฟันน้ำนมยังไม่หลุดอีกเหรอ 10 ขวบแล้วนะ
นี่ นี่ ของถูก
คืออะไร
by ไอรีนเนี่ยเขาเรียก
นั่น มันมีของดูไปมันมีถ่ายทอดสดเรื่องอะไร
ยา
มันมีถ่ายทอดสดเรื่องอะไร
ยา
ฮะ ช่องอะไรอ่ะ มันมีทำช่องอะไร
บายลีน
by ไอรีน
YouTube เหรอลูก
ไม่ใช่ Facebook
Facebook by ไอรีนอีกแล้วเหรอ เธอทำไมมีเยอะจังเลยนะใครเป็นแอดมินให้เธอ บอกมาแจ้งมา
ไม่รู้
เธอรู้ไหมว่าเราเป็นแอดมินช่องเธออยู่นะ ช่องเธอคือช่องอะไรนะ YouTube อ่ะ
ไลฟ์สไตล์ by ไอรีน
แล้วก็ช่องเดดี้ล่ะ
พี่หนวด
ช่องเดดี้มีช่องอะไรนะ
มี
พี่หนวด
พี่หนวดมาแซนวิดไลท์
แล้วก็อะไรอีก The อะไร
แล้วก็
The Family
Family Light
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นช่องของเราครอบครัวเราใช่ไหมใช่ไหมลูก
ค่ะ
มาแม่ไม่ต้องมายุ่งมาพูดด้วยเลยมานี่และอีกช่องหนึ่งนี่ใหม่ล่าสุดเลยเดี๋ยวที่เพิ่งเปิดช่องให้หมามี เปิดช่องให้คือช่องอะไรรู้ไหม
ช่องอะไร
สบายสบายสไตล์พี่หนวด ลงทุกเรื่องนี่คืออะไร
ใครก็ไม่รู้
ใครอ่ะ อันนี้คือคลิปล่าสุดที่เราพาเธอไปที่มหาชัยที่ไปดู
เอออันนั้นน่าดู
รถอะไรนะรถอะไรนะเธอรถอะไรนะ
รถอะไรสักอย่าง
เขาเรียกว่าคาราวาน รถคาราวานที่เขาใช้ลากไปอ่ะ เธอเราก็ไปถ่ายเดี๋ยวถ้าเกิดมีใครให้เราไปถ่ายนะเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายอีกแล้วเราพาเธอไปด้วยไหม นี่ใครอ่ะ ใคร
การตัดต่อของอาจีไง
การตัดต่อของอาจีลงในช่องพี่หนวดเหรอ
เนี่ย
อ๋ออาจีทำให้หน้าปกด้วย ดีๆก็ทำได้แล้วเนี่ย
ทุ่มกว่าแล้ว
อันนี้มีนี่ของคุณย่าใช่ไหม ทำส้มใช่ไหม อันนั้นนี่รู้สึกจะมือไวแล้วเกินนะปุ๊บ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 เธอนะเอาไปหนูไปนอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอต้องไปโรงเรียนนะ
ไม่เอา
พรุ่งนี้วันอะไรวันพุธใช่ไหมลูก
มันพุธน่ะ
เออวันพุธแหละ
สบายสบายสบาย
เร็วๆมันนี้ ลูกง่วงนอนแล้วเนี่ย ดูดิยืนลุกไม่ไหวเลยเนี่ย
เดินโอ้โหตุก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 
เออเดินลุกไม่ไหวแล้วโอ้ยน้อยยีนเธอมาแจ้งเราซิว่า วันเนี้ยเธอมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยที่โรงเรียนนะไปถึงก็ไปเขียนหนังสืออ่านหนังสือ แล้วก็กลับบ้านแค่นั้นนะโอเคก็แค่นั้นแหละไปโรงเรียนก็มีแค่นี้แหละมันจะให้มีอะไรเยอะแยะลูก ไม่มีไอ้พวกไปโดดหนังยางเหมือนตอนเหมือนมีเป็นเด็กๆหรอกนะ รู้ไหม ไหนเธอดูดิไหนยิงฟันดูดิ ยิงฟัน ไม่ใช่ยิงฟันยิงเงี้ยพิ้วเงี้ย อะไร
เนี่ย
เนี่ย
อย่าเครียดกับงานที่หัวหน้าสั่งจงปล่อยหัวหน้าเครียดกับงานที่เราที่สั่งเรา
โอ้ ย เหรอจ้ะ ไปได้แล้วลูก
ไม่อะ
โอ้ยเราจะนอนแล้วนะเราง่วงนอนแล้วเนี่ย เมื่อคืนเราตื่นตี 3นะ เราก็จะนอนแล้วเธอก็มาเนี่ยเธอก็มาอย่างเงี้ยกับเราเนี่ย
ใช่เนี่ย
ไหนดูช่องไหนไหนไหนโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิช่องอะไรจ๊ะช่องใหม่ที่เดี๋ยวนี้เปิด
เอา สบายสบายสไตล์พี่หนวด
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้จะเปิดแล้วก็เปิดช่องนี้เอาไว้ ถ่ายเวลาเราไปเก็บดอกไม้เก็บอะไรอย่างเงี้ยทำกับข้าวนี้เธอต้องช่วยเราด้วยนะ โอเคไหม
โอ้ไปชั้นศึกษาไง
โอ้ไอ้นี่ตัวนี้มันชื่ออะไรมาแจ้งดิ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไปถ่าย
ชื่อมาม่า
อย่าไปจับท้องท้องนะ
อย่าไปจับลุงท้องเพราะมาม่าบาดเจ็บมาก่อนใช่ไหมน้องลินก็คือน้อง
ไม่มันไม่ได้บาดเจ็บบอกมันเป็น
มันเป็นอะไรนะ มันเป็นอะไร
อักเสบ
อ๋อมันอักเสบคือท้องมันเป็นก้อนใช่ไหม
มัน เราผ่าแล้วแล้วมันโตใหม่เธอ
อ๋อแล้วมันโตใหม่มันไม่หาย
เนี่ยเธอมันโตใหม่
ใช่
มันไม่ดูโอ้โห อันนี้ชื่อมาม่านะมาม่าเนี่ย
ไล่แมวตัวอื่นไปหมดเลย
มาม่าไล่แมวตัวอื่นหมดเลยนะมามีดูเนี่ยเธอเรานี่ มีความลับจะบอก มีความลับจะบอก เข้าใจไหม เข้าใจเปล่าเดี๋ยวมาม่าไม่ได้ยิน
เว้ยมาม่า
ตำหมูกรอบ
อะไรฮะ ว่า มันมีคน
เนี่ยมันได้ยินอยู่แหม
เฮ้ยไม่ได้ยินหรอก
ไม่ได้ยินอะไร
เออ
นี่
หรอก
ไม่ได้ยินหรอก
ไอ้เธอเธอดูไอรีนนี่ จะกินอะไรดี
โอ้โหย คืออะไร
ช่วยให้กล้องดูสินะ
โชว์ให้กล้องดูสิ
ไม่ชูแล้ว
เธอจะมา ให้เราดูส้มตำตอนนี้ทำไม
ไปเร็วไปไปละไอรีนลุกขึ้นเร็ว
ว่าไอรินเอามือชี้ทำไม ปิด ปิดดิ
ปิด
ไปไอรินปิดสิ บายบาย